สวัสดีครับ สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งมันครับมื้อนี้ หลังจากที่ปลูกไปก็ฝนบ่มาฮำจักเทื่อครับ ดีแต่เพิ่นยังเกิดให้อยู่ครับ แต่ฝนมานี่ก็คือสิได้การแล้วครับ ตั้งแต่ปลูกมานี่ ฝนบ่ทันตกเลยครับ ดีแต่เพิ่นยังเกิดให้อยู่ครับ ไปนี่ว่ามันเกิดเบิดซุต้นแล้วครับ พอดีใส่ปุ๋ยเลยครับ ถ้าฝนตกมานี่ก็สิได้ใส่ปุ๋ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ